สวัสดีครับนะครับ สวัสดีวันอังคารที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สวัสดีเดือนมีนาคมนะครับ เราเป็นว่าเดือนนี้ก็จะเข้าสู่หน้าร้อนกันแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแนวทางมาฝากเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางฮานอยพิเศษปกติรวมไปถึงฮานอย vip นะครับที่นี่ที่ช่องอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เราจะไม่รีรอกันเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่งความรวยหลายๆคนที่รออยู่นะครับเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับออก เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเก้า นะครับเมื่อวานนี้นะครับ เจ็ดศูนย์หกหนึ่งเก้า ฮานอยปกติออก ศูนย์เจ็ดห้าห้าเจ็ด นะครับฮานอย vip เจ็ดสาม เจ็ดหกสามเก้าหนึ่ง นะครับเมื่อวานแปดเม็ดเดียวก็หลุดไปนะครับตอนนี้นะครับก็ได้ปรับสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับคิดว่านะครับแนวทางสำหรับฮานอยเราก็ต้องปรับไปเรื่อยๆตามนะครับตามแนวทางที่มันออกมาแล้วก็ปรับตามสูตรที่เราปรับไปนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางกันนะครับว่าสำหรับวันนี้เม็ดเดียวจะเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนเมื่อวานนี้นะครับต้องขออภัยด้วยเนาะเมื่อวานนี้หลุดไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้สูตรข้าวต้มมัดนะครับสูตรข้าวต้มมัดถ้าใครจับจริงๆนะเมื่อวานนี้สามตัวแตกนะครับถ้าใครเอาไปเล่นนะครับ ก็คงไม่ผิดหวังนะครับสายสายชุดวินนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้ผมให้เด่นสี่รองแปดนะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่นเจ็ดรองเก้านะครับฮานอย vip ผมให้เด่นศูนย์รองห้านะครับ ถ้าวันนี้นะครับก็ยังคงให้นะครับ ยังคงให้อะไรดีนะครับเดี๋ยวเรามาฟังได้คลิปนะครับก็ ก็จะเป็น สี่แปดเจ็ดเก้าศูนย์ห้า นะครับ สี่แปดเจ็ดเก้าศูนย์ห้า นะครับจะเป็น สี่แปด สี่เจ็ด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่ห้า นะครับ แปดเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดห้า นะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เก้าศูนย์ เก้าห้า นะครับแล้วก็ศูนย์ห้าไปกับตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกนะครับถ้าเม็ดเดียวเมื่อวานนี้วิเคราะห์มาจากนี่นี่ครับมันมีหนึ่งกับเจ็ดนะครับค่อนข้างที่จะไหลอย่างชัดเจนวันนี้เนี่ยวันนี้ผมก็เลยจะให้สี่เป็นเม็ดเดียวที่จะเป็นตัวดำเนินการนะครับให้สี่เม็ดเดียวนะครับสี่เม็ดเดียวเลยนะครับสำหรับ สายรูดสายวิ่งสายมินิมาราธอนสายล่าเสียวเม็ดเดียวเที่ยวได้นะครับเอาเป็นว่านะครับก็ก่อนที่จะไปเสียวเม็ดเดียวนะครับก่อนที่จะไปวิ่งนะครับก็อย่าลืมรูดกันไว้แล้วกันนะถามว่าวันนี้ควรกันเบิ้ลไหมนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอั้นมาหลายวันแล้วนะครับก็ให้ระวังเบิ้ลด้วยนะครับสำหรับเม็ดเดียวสายเสียวเม็ดเดียวให้เลขสี่นะครับสำหรับวันนี้เอาเป็นว่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์ vip นะครับก็สามารถแอดมาที่ แอท เอ็น ดับเบิลยู ตองเก้าได้เลยนะครับเพราะว่ามีแนวทางดีหลากหลายมากมายเลยทีเดียวให้คุณได้มีทางแนวทางดีๆนะครับสำหรับคุณทุกๆวันเลยรวมไปถึงทุกๆสิบห้านาทีด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ